สบายดีท่านผู้ชมข้าพเจ้าคำลาวีไลพรพร้พอมด้วยกับทีมงานนักศึกษาภาวิชาสิาสันมนสวสชนปีที่สเมื่อนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปหูจักกับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งเนาะซึ่งจะไปถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่ว่าได้เขามาเรียนอยู่มหาวิทยลาลัยสวรรณเขตจะเป็นอะไดเนาะไปเบิ่งนกันเลย สวัสดีอพิษว่าพวกเข้ามาจากภาวิชาสื่อสารมวลชน PTC เนาะืัอน,น,อนี้ซอยแนะนาตนเองเนี่ยเนาะสวัสดีเนาะข้าพเจ้าสื่อตองคำเนาะมาจากงเรียนมศสอบ,บึกทงปัจจุบันนี่ศึกษาดีสาภาษาญี่ปุ่นเนาะสบายดีขอยื่อซุ้มแพรมามาจากบ้านหัวหาดมศสอถโพตัวน,นี้ก็เฮียนอยู่มอคอเฮียนอยู่สาขาไหนเนาะสาขาภาษาญี่ปุ่น ขาสื่อข้าสถาพรสายหาสองคอนปัจจุบันศึกษาอยู่ค่าใดเนาะปัจจุบันศึกษาอยู่คณะภาษา,าและมนุษยศา,าสตร์ภาควิชาภาษาญี่ปุ่นสื่อเมษาพันธวงศ์เป็นนักศึกษาอยู่เป็นนักศึกษาอยู่อัน,ว,นวิทยาลัยสวรรณเขตภาควิชาอันสาขา,าภาษาอังกฤษฝ่ายดีน้องสื่อนางนิดาอายุสิบเก้าปีมาจากไซเนาะมาจากบุรีคำไซโอ้และปัจจุบันนี้เรียนอยู่สาขาหนเนาะสาขาอักษรศาสตร์ภาษาอังกฤษเป็นยังจึงเลยเรียนไซนี่ พราะว่าหมักในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเนะาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับโครงการของญี่ปุ่นเขามาตั้งอยู่เล่าหลายเพราะว่าจบมาน่าจะซอกเรียกเห็นงานทําได้ง่าย,ยอีกอย่างหนึ่งกับใจมากอีกอย่างหนึ่งกับฮาเวียเพราะว่าโครงการของญี่ปุ่นกับเขามาเล่าก็เลยว่าอาจีซอบเฮียนจบไปแล้วกันหาจีซอก้าเวียงานทาได้ง่ายเพราะว่าจบไปเฮียนญี่ปุ่นขนาดจะได้มีงากโครงการหลายเป็นน้ำความหมักมั้งเป็นน้นำความหม,มักมานำตัวเลขอะไร เละในการศึกษานี่ได้ทึนได้หับขึ้นจากสาจากครอบครัวหรือว่าจากตนเองเนาะทึนการศึกษาเนาะแม่ได้มาจากตัวเองเพราะว่าเฮียน,นำเห็นเบียกไปนำะนะโอ้สมเซยสมเซยถ้าทึนนี่พ่อแม่สนับสนุนพ่อแม่กบมกักได้หับขึ้นจากตนเองแสดงว่าเห็นเบียกไปนำโดยโอ้สมเซยด้อจากครอบครัวพ่อแม่สง่งสนับสนุนเนาะและท้ายสุดนี่อยากฝากยังถึงว่าน้องๆที่ว่ากำลังเรียนจบมเจ็ดไม่ๆหมอยากเข้ามาศึกษาเรียนเนาะ สุดท้ายเนาะอยากฝากเชงพวกน้องๆเนาะตี<ม>จบมาเชตมาแหละมาเฮียนภาคภาษาภาษาญี่ปุ่นน่าจ,จะสอบอเขาอยากเห็นงานทำได้ไ่แน่ฝากน้องๆที่อยากเข้ามาเฮียนกับยินดีตอนรับการเฮียนกับดีกันซอนก็นดีอยากฝากเึงน้องๆที่กำลังจบว่าต้องค้นว่าตนเองหาหมักอย่างต้องคิดไว้ก่อนว่าหมักอย่างแลยเท่ากับซุ้มใส่ตัวที่เขาหมากักเลยถ้าเข้ามาเฮียนเท่ากับจะได้หับผลดีจะได้เข้ากับเฮียนได้ กะสิว่าจังไลยดีเราแต่อันบุคคลที่หมักเราต้องค้นหาในชิงที่เอาหมักเนาะว่าเขาหมักยังกันแน่เลยไปเยี่ยนเอาตัวนั้นเนาะแน่เสี่ยมันเกิดอะไรสิสภาพเนาะมาเฮียสายเดียวกันก็ได้ม่วนดีมวนดีเนาะมินี่ต้องถามเนาะโดยแ <c> ต <oughs> ่ไรเนี่ย